ละครสั้น FC เรื่องต้นอ้อภาคสองตอนที่สิบห้ามาแล้วจ้า ยังไม่จบนะคะทุกคน จบพรุ่งนี้ตอนที่สิบหกค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ หลังจากที่ทั้งสองคนปรับความเข้าใจกันแล้ว ลิวก็ได้ชวนต้นอ้อไปเที่ยว จริงสิ วันนี้ไม่ต้องไปเรียนหรอก ผมว่าเราไปทะเลกันดีกว่า เรายังไม่ได้ไปฮันนีมูนกันนี่ อะไรกันเนี่ย ชวนโดดเรียนเหรอคะ จะดีเหรอ ดี ดีที่สุดเลย รีบกินข้าวนะ และไปเก็บกระเป๋า เราจะไปกันเดี๋ยวนี้เลย ใจร้อนจริงๆเลยนะคะ ก็ผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นี่นา เฮ้ย เกือบไม่รอดซะแล้วสิ ดีนะเนี่ย ต้นอ้อไม่ได้โกรธอะไรมาก ระหว่างที่ลิวกำลังเครียดเรื่องของฟางอยู่นั้น ฟางก็ได้โทรเข้ามาพอดี วันนี้มาเจอกันหน่อยได้ไหมคะ ฉันมีเรื่องจะคุยค่ะ พอดีว่าวันนี้ผมไม่ว่าง ถ้าผมว่าง ผมจะโทรกลับนะฟาง แค่นี้ก่อนนะ ผมยุ่งจริงๆ อย่านะคะ อย่าคิดจะวางสายฉัน ถ้าคุณไม่อยากเสียใจแล้วก็ มาหาฉันเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะตามไปบ้านแน่นอน เข้าใจไหมคะ ไม่เอานะฟาง วันนี้ผมไม่ว่างจริงๆ ผมกำลังจะพาต้นอ้อไปฮันนีมูนน่ะ ถ้าหลังจากฮันนีมูน แล้วผมจะโทรหานะ เข้าใจไหม แค่นี้ล่ะ ทำไมน่ารักขนาดนี้นั่นเนี่ย ว่าแต่จะไปฮันนีมูนที่ไหนนะ ไม่คิดเลย ว่าฉันจะเจอผู้ชายดีๆแบบนี้ อืมทำไมทำหน้าเครียดจังคะ มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ผมขอกำลังใจหน่อย ไม่มีอะไรหรอกเรื่องงานน่ะ ไปะอย่าเครียดเลย เราต้องเที่ยวให้สนุกเข้าใจไหม กลับมาไม่แน่ อาจจะมีข่าวดีให้คุณพ่อก็ได้นะ ข่าวดี ข่าวดีเรื่องอะไรเหรอคะหืมข่าวดีก็คือ คุณจะมีลูกให้ผม และก็จะมีหลานให้คุณพ่อไง อะไรกันคะเนี่ย เรายังแต่งงานกันได้ไม่นานเท่าไหร่เลยนะคะ จะรีบมีไปไหน ฉันยังเด็กอยู่แท้ๆ มีสามีแล้ว เขาก็ไม่เรียกเด็กแล้ว เข้าใจไหม ฉันรักเธอนะ ต้นอ้อ ฉันอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ พ่อ แม่ และก็ลูก เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ เธอก็ต้องร่วมมือกับฉัน เข้าใจไหมหึทั้งสองคนเริ่มมีความรักให้แก่กัน ทั้งคู่มีความสุขมาก ลิวได้บอกรักต้นอ้อ ครั้งแล้วครั้งเล่า ต้นอ้อก็เช่นกัน เธอรู้สึกมีความสุขมาก ที่ชายรักแรกของเธอ รักเธอขนาดนี้ อะไรกันคะเนี่ย จะพาไปไหนคะ ก็จะพา ไปสำรวจห้องพักไง เริ่มจากห้องนี้ก่อนเลย ดูสิ คนขี้จุ ว่าไงจ๊ะอีฟาง สามีเธอโทรมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย หายไปเลย หายไป มีรับโทรศัพท์ทั้งหลายวันแล้ว บอกว่าจะไปฮันนีมูน โอ้โห ฮันนีมูน สวีทหวาน ป่านนี้ไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ย เธอยอมอยู่ได้ยังไง ทำไมไม่ตามไปเลยยะ ฮะ แล้วเธอรู้เหรอ ว่าเขาไปสวีทกันที่ไหน ถ้าฉันรู้ ฉันก็ตามไปแล้วสิ เฮ้ย ไม่มานั่งกุ้มใจบอกเธอแบบนี้หรอกน่า แล้วนี่เธอจะเอายังไงต่อไปฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงสิ ฉันว่าจะตามหาหลานซะหน่อย แต่รอให้เรื่องนี้คลี่คลายก่อน ฉันค่อยไปตาม ฮึเอาอย่างนี้ วันนี้เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่บ้านของเขาเอาไหม อืม ไปก็ไป จริงๆแล้ว ผมยังไม่อยากกลับเลยนะเนี่ย อยู่ที่นี่ ดีจะตาย ดีทุกอย่างเลย คุณว่าไหมหึค่ะ ดีทุกอย่าง แต่ยังไงก็ต้องไปทำงานนะคะ เกเรมาตั้งหลายวันแล้ว จริงสิ ฉันยังไม่เคยถามความฝันของเธอเลยนะ ว่าโตขึ้นเธออยากจะเป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ยังไม่เคยคิดเลย ขอแค่ทำงานแล้วได้เงินเยอะๆ ฉันก็ชอบทั้งนั้นล่ะค่ะ ขี้งกขนาดนี้ สมแล้วที่เป็นเมียฉัน อยู่กับฉันนี่แหละ ฉันจะให้เธอหมดทั้งตัวและหัวใจ เดี๋ยวเราไปบ้านพ่อกันนะ ไม่รู้ว่าคุณพ่อทำอะไรอยู่นั่นเนี่ย พ่อครับ พ่อครับ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ลมอะไรพัดมาได้เนี่ยฮะ กำลังคิดถึงลูกสะใภ้สุดที่รักพอดี ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างลูก จะมีข่าวดีให้พ่อหรือยังฮะ ต้นอ้อ
โอ้โห พ่อครับ ถามแบบนั้น ต้นอ้อเขาก็เขินแย่สิครับ นี่พ่อไม่คิดจะถามเรื่องอื่นเลยใช่ไหมครับ ถามแต่เรื่องหลานเนี่ยฮะพ่อ
เฮ้ย จะให้ฉันถามอะไรล่ะ ฉันก็อยากได้หลานนี่นา แกหัดขยันขยันหน่อยสิ เข้าใจไหมฮะ
โหพ่อ ผมอะขยันสุดๆไปเลยนะพ่อ พ่อไม่รู้อะไรอย่าพูดดีกว่านะ ใครมากดกิ่งหน้าบ้านนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมออกไปดูให้นะคะคุณพ่อ ว่าแต่คุณพ่อมีแขกหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้ามีผมกับต้นอ้อจะได้กลับบ้าน หรือว่าจะเป็นพี่ชายมานะ อ้าว ฟาง เธอมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ก็ไปที่บ้านคุณแล้วไม่เจอ ฉันก็ต้องมาที่นี่สิคะ นี่มันบ้านพ่อคุณนี่ ยังไงคุณก็ต้องมาอยู่ดี เป็นไงคะ ไปฮันนีมูน สนุกไหมคะ ว่าแต่คุณมีอะไรหรือเปล่าฟาง ถึงมาหาผมถึงที่นี่ ฉันจะมาถามคุณ ถามคำสุดท้าย ว่าคุณยังรักฉัน ยังต้องการฉันอยู่หรือเปล่า อืม ฟาง แต่เราจบกันไปแล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมก็แต่งงานแล้วด้วย คุณก็น่าจะรู้นี่นา ผมไม่รู้จะทำยังไง แต่ตอนนี้ ผมแต่งงานแล้ว แต่งงานแล้ว แล้วมันทำไม ฉันมาก่อน อย่างน้อย ฉันก็ต้องเป็นเมียหลวง เข้าใจไหมคะ คุณจะมาทิ้งฉัน ง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ เรายังไม่ได้บอกเลิกกันนะคะ แต่ว่าผมแต่งงานแล้ว ไม่ ฉันรักคุณ จริงๆนะ แล้วอย่างหนึ่ง ฉันก็มีลูกกับคุณแล้วด้วย ลูก คุณเข้าใจไหม เธอหมายความว่ายังไงอะฟาง ลูก ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ตอนที่คุณกลับเมืองไทย ฉันก็เพิ่งรู้ตัวว่าฉันท้อง นี่ไงคะ ลูกของเรา นู่น
คุณโกหกผมหรือเปล่าเนี่ย ทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่ต้น ว่าคุณมีลูก ฮะ ฟาง
ฉันกะจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ แต่ไม่คิดว่า คุณจะเซอร์ไพรส์ฉันมากกว่า
นี่ลูกผมจริงๆเหรอ ใช่ไหม ลูกพ่อ ลูกเป็นลูกของพ่อเหรอ ฮะ แล้วลูกชื่ออะไร บอกพ่อได้ไหม
แกชื่อพีทค่ะ ถ้ายังไง เราไปคุยกันที่บ้านยีเมดีกว่าค่ะ
ไปสิ เดี๋ยวผมจะขับรถไปส่งนะ ต้นอ้อ ซึ่งได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เธอก็ตกใจมาก ที่สามีของเธอ ตอนนี้ได้กลายเป็นสามีของคนอื่นไปแล้ว ตอนที่สิบห้าจบแล้วนะคะ พรุ่งนี้ฝากตอนที่สิบหกจบแล้วด้วย สนุกมากๆเลย ต้นอ้อจะเป็นยังไงต่อไปนั้นเนี่ย สงสารจัง